ทัวร์ลงหนักแฟนคลับจ้าวลู่ซือ ประท้วงต้นสังกัด หลังปล่อยเบอร์ข่าวลือพระเอกเรื่องใหม่ไม่ชัดเจนนาน 7 เดือน ล่าสุดประกาศแล้วพระเอกจ้าวลู่ซือคือใคร คนนี้แฟนคลับเฮ เห็นใจหลังโดนเอี่ยว มีแววไม่ได้แจ้งเกิดเพราะนางเอกคนก่อน อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะคะ ก่อนหน้านี้มีประเด็นให้แฟนคลับชาวจีนของนางเอกสาวคนดังแห่งแดนมังกร อย่างจ้าวลู่ซือต้องออกมาประท้วงอย่างหนักหลังจากที่เธอนั้นมีรายชื่อเป็นนักแสดงในซีรีส์จีนเรื่องใหม่อย่างเรื่องม่านมุกม่านหยก และมีข่าวว่าพระเอกที่จะมาประกบคู่กับเธอ ก็คือชีชูเซียว นักแสดงและนักร้องชาวจีนที่เป็นที่รู้จักเป็นอย่างดี จากบทบาทของฉางอัน นักฆ่าเงา ในซีรีส์เรื่อง Bloody Romance ในปี 2018 แต่ต่อมาก็ได้มีข่าวว่าซีรีส์ม่านมุกม่านหยก ได้มีการเปลี่ยนตัวนักแสดงนำชาย และยังไม่มีการประกาศออกมาว่าเป็นใครแต่อย่างใดทำให้ชาวเน็ตนั้นออกมาคาดเดากันไปต่างๆ นานา มีข่าวลือว่าเธอจะประกบคู่กับพระเอกจีน ในซีรีส์เรื่องนี้อยู่หลายต่อหลายคน หนึ่งในนั้นก็คือหลิววีหนิง พระเอกหนุ่มที่เคยประกบคู่กับจ้าวลู่ซือมาแล้ว ในซีรีส์เรื่องสตรีหานฉางเกอปี 2021 แต่อย่างไรก็ยังไม่ได้มีประกาศที่ชัดเจนออกมาจากค่ายผู้ผลิต จนทำให้แฟนๆนั้นออกมาแสดงความคิดเห็นโต้เถียงกันอย่างหนักหน่วงทีเดียวค่ะ ซึ่งนั้นก็ส่งผลให้เหล่าบรรดาบ้านเบสของจ้าวลู่ซือ ได้ออกมาประท้วงสตูดิโอทางการของเธอ ด้วยการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์เป็นสีดำ และจะหยุดอัปเดตข่าวสารของลู่ซือทั้งหมด จนกว่าประเด็นเรื่องรายชื่อพระเอกของจ้าวลู่ซือ ในเรื่องม่านมุกม่านหยกจะมีความคืบหน้า นอกจากนี้แฟนๆ หลายคนนั้นก็โจมตีอย่างหนักเรียกร้องว่า หากไม่มีการเปิดเผยรายชื่อของพระเอกโดยเร็ว ก็ช่วยถอนลู่ซือออกจากซีรีส์เพราะแฟนๆ หลายคนนั้นกล่าวว่าอดทนรอความชัดเจนถึงเรื่องนี้มามากพอแล้ว จนกระทั่งเมื่อวันที่ 2 ตุลาคมที่ผ่านมา ได้มีการเคลื่อนไหวอีกครั้งเป็นที่เรียบร้อยค่ะ โดยทางต้นสังกัดนั้นได้ออกมาประกาศรายชื่อนักแสดงนำจากเรื่องม่านมุกม่านหยก โดยพระเอกที่จะมาประกบคู่กับจ้าวลู่ซือนั้นก็คือหลิววีหนิงตามข่าวลือก่อนหน้านี้ โดยเรื่องม่านมุกม่านหยกจะออกอากาศให้ได้รับชมกัน ผ่านทางช่องโยคู และจะเตรียมเปิดกล้องถ่ายทำในวันที่ 21 พฤศจิกายนนี้นั่นเอง งานนี้หลายคนนั้นก็เฮฮากันยกใหญ่ค่ะ เพราะว่าทั้งคู่เคยประกบคู่กันมาแล้วในเรื่องสตรีหานฉางเกอปี 2021 ตามที่ได้กล่าวไปก่อนหน้านี้ ซึ่งบทบาทหลี่เล่อเยียนและห้าวตู เป็นคู่ที่ทำให้แฟนซีรีส์นั้นชื่นชอบอย่างมาก เรียกได้ว่าทั้งสองคนนั้นเป็นคู่ที่เคมีเข้ากันดีมากๆอีกหนึ่งคู่ หลายคนเลยรอคอยให้ทั้งสองคนกลับมาแสดงซีรีส์ร่วมกันอีกอย่างมากมายทีเดียว ซึ่งนอกจากนี้ไม่กี่วันก่อนก็ยังมีข่าวลือเรื่องที่ทั้งคู่นั้นซุ่มเดทกันออกมาแบบงงๆอีกด้วยทำเอาแฟนๆหลายคนนั้นตกใจอย่างมาก แต่อย่างไรก็มีคนมาแย้งว่าทางนางเอกสาวจ้าวลู่ซือและพระเอกหนุ่มหลิววีหนิง เป็นเพียงแค่เพื่อนร่วมงานกันเท่านั้น ไม่มีหลักฐานอะไรชัดเจนที่จะบอกว่าทั้งคู่มีความสัมพันธ์ที่มากกว่าเพื่อนร่วมงานแต่อย่างใด ซึ่งข่าวลือนี้ก็อาจจะมาจากก่อนหน้านี้ที่มีข่าวลือว่าทั้งคู่จะได้เล่นซีรีส์เรื่องนี้ด้วยกัน แต่เพราะว่ายังไม่มีประกาศออกมาอย่างชัดเจนสักทีว่าใช่หรือไม่ เลยทำให้หลายคนโยงไปถึงเรื่องความสัมพันธ์นั่นเองค่ะ นอกจากนี้การได้หลิวอีหนิงมารับบทนำในซีรีส์เรื่องม่านมุกม่านหยกก็ถือได้ว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เขายังไม่ได้มีโอกาสเฉิดฉายในบทบาทพระเอกอย่างเต็มตัว แม้ว่าเขาจะได้ถ่ายทำซีรีส์เรื่องปรปักษ์จำนนในฐานะพระเอกเต็มตัวเรื่องแรก จนเตรียมจะฉายให้ได้รับชมกันในเร็วๆนี้แล้ว แต่ว่าก็กลับมีเรื่องเกิดขึ้น หลังจากที่นางเอกสาวซ่งจูเอ๋อที่ประกบคู่กับเขาในเรื่องดังกล่าว มีข่าวลือเลี่ยงภาษี จึงทำให้ถูกแบนออกจากสื่อโทรทัศน์ชั่วคราว เพื่อรอการตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่สรรพากรก่อน จนทำให้ซีรีส์เรื่องหนึ่งของเธอที่ประกบคู่กับเหรินเจียหลุน ในซีรีส์เรื่อง The Demon Hunters Romance ล่าปีศาจพิฆาตรักได้ถูกระงับการฉายอยู่ในขณะนี้ทำให้หลายคนกังวลใจว่าเรื่องปรปักษ์จำนนจะถูกหารเลขไปด้วยหรือไม่ งานนี้เราแฟนซีรีส์เลยแอบเสียดายหากบทบาทพระเอกของหลิววีหนิง จะไม่ได้เฉิดฉายอย่างที่หลายคนรอคอยไว้ แต่อย่างไรตอนนี้หลายคนก็รู้สึกชื่นใจขึ้นมาค่ะ และตั้งตารอคอยที่จะชมซีรีส์เรื่องใหม่ของเขา กับนางเอกสาวจ้าวลู่ซือ ในเรื่องม่านมุกม่านหยก แต่จะเป็นอย่างไรในปี 2025 ได้รับชมพร้อมกันอย่างแน่นอน